อนาถแท้พ่อด่วนลาพลาเศร้าหมอง ทิ้งลูกเมียให้โศกา น้ำตานอง ทำไมต้องเป็นพ่อเล่าเศร้าดวงใจ พ่อเจ็บไข้ได้รักษาไม่นานหรอก สุดช้ำชอก สุดเจ็บจนทนไม่ไหว ไม่บอกลา อาวรณ์ก่อนสิ้นใจ
ลูกได้ไลฟ์สด
แม่ร้องไห้ ให้จัดทำลำดับขั้นตอนและพิธีกร งานฌาปนกิจศพ พ่อสุรชัยแสนคนึงผู้วายชน ซึ่งนอนสงบนิ่ง โดยปราศจากการรับรู้ใดๆในอีกห้องที่ประดิษฐานอยู่ที่ศาลาเมรุเบื้องหน้า ของท่านในขณะนี้ เพื่อรอเวลาที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจ ให้กลับคืนสู่ธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ ในลำดับเบื้องต้นคณะเจ้าภาพ อันประกอบไปด้วย แม่เพชรรัตน์ศิลาเรืองนนท์ภรรยา พร้อมลูกหลานญาติมิตรของผู้วายชน ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธาน และผู้มีเกียรติ ทุกท่านที่ให้ความเมตตา มาเคารพศพ หลายท่านได้นำพวงหรีดมาเคารพศพ หลายท่านได้กรุณา ที่สุด จะบันทึกความทรงจำอันสูงค่านี้ไว้ ในดวงใจตลอดไป อาจมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งขาดตกบกพร่อง ในการรับรองท่าน หรือบางประการ ที่ทางเจ้าภาพขาดความรอบคอบไป เจ้าภาพขอน้อมรับทุกประการ และขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกท่าน ที่อยู่ที่นี่ตลอดถึงครอบครัว บริวารของท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละทุกท่านเทอญ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ กระผมขอนำเรียนขั้นตอนการฌาปนกิจศพพ่อสุรชัยแสนคนึงเพื่อทราบดังนี้ ลำดับแรกที่ผ่านมาคือพิธีทางศาสนา ต่อไปก็จะเป็นการขอบคุณผู้ที่มาร่วมทำบุญ สามทำบุญหน้าศพ สี่ทอดผ้าบังสุกุล ซึ่งทางเจ้าภาพจะได้เรียนเชิญ พี่น้องญาติมิตร ได้กรุณาให้เกียรติขั้นขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ห้านำเรียนประวัติโดยสังเขป วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณครูลำไยลือชา หกพิธีทอดผ้าบังสุกุลสำหรับท่านประธาน วางดอกไม้จันทน์ประชุมเพลิงเป็นเสร็จพิธี อนิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยง สุดจะเลี่ยงหลีกหลบไม่พบหา เกิดมาแล้วต้องตายวายชีวา ทิ้งกายาฝังไว้ ในมูลดิน ในการเสียชีวิตของพ่อสุรชัยแสนคนึง ทางเจ้าภาพได้นำร่างของผู้วายชน คือพ่อสุรชัยแสนคนึง มาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเป็นเวลาสองคืน มีผู้ร่วมบำเพ็ญกุศลทุกคืน ทางเจ้าภาพขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่ง ขอขอบพระคุณคณะจากสหกรณ์นิคมดงมูลสอง ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม ขออนุโมทนาบุญที่พระคุณเจ้าได้เมตตาทำบุญดังนี้ จากมูลนิธิหลวงปู่น้อยญาณวโร และชมรมจิต อาสาศิษย์วัดป่าห้วยริน ปัจจัย หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบ บาท และผ้าผ้าไตรบังสุกุลในพิธีวันนี้ทั้งหมด เครื่องไทยธรรม ที่มาในวันนี้ ขอบคุณสหกรณ์กองทุนสวนยางขอนแก่นจำกัด โดยนายเอกรินทร์นินแก้วเป็นผู้มอบ ขอเชิญ เจ้าภาพ ที่ที่หน้าเมรุที่เชิงบันไดเลยครับเชิญนะครับ ขอเชิญท่านเอกรินทร์นินแก้วครับเชิญครับ ลำดับต่อไปก็เป็นสหกรณ์นิคมดงมูลสองโดยพ่อเกียงนาอุดมเตรียมเลยครับ เดี๋ยวรออะไรนะครับ อ๋อมีอย่างอีกบ่ มีอีกบ่ มีเห็นบ่ สหกรณ์กองทุนสวนยางขอนแก่นจำกัดนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่สหกรณ์นิคมดงมูลนะครับเป็น สหกรณ์นิคมดงมูลเก่านะครับ ซื้อยางรับซื้อยางอยู่ตรงนั้นนะครับโดยนายเอกรินทร์นินแก้วเป็นผู้มอบ สหกรณ์นิคมดงมูลสองนะครับติดโรงเรียนทุ่งใหญ่นะครับคุณพ่อเกียงนาอุดมครับเป็นผู้มอบนะครับเรียนเชิญครับพ่อเกียงครับ สำหรับผู้ที่มาร่วมทำบุญ มีมาก มีรายชื่อมี ไม่สามารถที่จะนำเรียนในช่วงนี้ได้ เจ้าภาพก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ ขอบพระคุณท่านที่มา ร่วมแสดงความอาลัยโดยนำพวงหรีดมาเคารพศพ ทางเจ้าภาพขอขอบพระคุณ มูลนิธิหลวงปู่น้อยญาณวโร พวงหรีดพัดลม ชมรมจิตอาสาศิษย์วัดป่าห้วยริน พัดลมสหกรณ์นิคมดงมูลสองจำกัด พัดลม องค์การบริหารส่วนตำบลหัวนาคำ พวงหรีดพัดลม กองการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลหัวนาคำ พวงหรีดพัดลมคณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านหัวนาคำ พวงหรีดพัดลมสหกรณ์การเกษตรกระนวนจำกัดพวงหรีดพัดลม ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคบุญมาปิโตรเลียมพัดลม ครอบครัวดาบตำรวจธีรวัฒน์ พัดลมครอบครัวเพชรรัตน์พัดลมครอบครัวตันศรีชน พวงหรีดพัดลมครอบครัวร้อยตำรวจโทนเรศนาคศรีพวงหรีดพัดลม ม่วนเฮงหลีเครื่องช่างขอนแก่น พวงหรีดพัดลมพ่อสุพัฒน์แม่ขมุกพันลิตรพวงหรีดพัดลมนิคมสหกรณ์ดงมูล พวงหรีดพัดลมสหกรณ์นิคมดงมูลหนึ่งพวงหรีดพัดลม สหกรณ์กองทุนสวนยางขอนแก่นจำกัดพวงหรีดครับการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นก็พวงหรีดสหกรณ์โคนมกระนวลสามัคคีจำกัดพวงหรีดครับ ถ้าธกสสาขากระนวล และวิไลการยางยางพาราเป็นพวงหรีดทางเจ้าภาพต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งณโอกาสนี้ ทางเจ้าภาพขอขอบพระคุณกลุ่มฌาปนกิจกลุ่มร้อยที่พี่น้องในชุมชนได้ร่วมกันเสียสละทรัพย์เพื่อบรรเทาความเศร้าโศกเสียใจให้กับทางเจ้าภาพ วันนี้คงยังไม่พร้อม ขอบคุณฌาปนกิจกลุ่มหัวนาคำ ขอบคุณฌาปนกิจกลุ่มสนามชัย ครับในโอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญเจ้าภาพที่เชิงบันไดเมรุเพื่อมอบสาธารณกุศล
ไอ้มูลนิธิอันนี้มอบ อันนี้เพิ่นมอบไปครับ
อ๋อ ขออภัยครับ มูลนิธิหลวงปู่น้อยพร้อมชมรมจิตอาสาศิษย์วัดป่าห้วยริน เรียนเชิญครับมอบมอบก่อนครับพอดีอ่านอ่านแต่ตัวเลข <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้เข้าสู่พิธี มีมีไหม คณะกรรมการครับยืนยืนเป็นเพื่อนหน่อยเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกหน่อยครับเดี๋ยวเจอคณะกรรมการครับมีมีสักที่ห้าคนอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะครับตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นจำนวนเงินทั้งหมดนะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่น ห้าพันหนึ่งร้อยสิบบาท พร้อมทั้งผ้าไตร และก็เครื่องไทยธรรมนะครับมากมายถือว่าเป็นลูกของหลวงปู่ที่ดูแล วันนี้ก็มาบรรเทาความเศร้าโศกเสียใจให้กับทางเจ้าภาพที่ได้สูญเสียผู้นำครอบครัวเป็นบุคลากรของชุมชนที่มีความรู้ความสามารถนะครับก็ขอแสดงความเสียใจ ก็คงจะบรรเทาความเศร้าโศกเสียใจนะครับ พอเสร็จแล้วก็เทิบว่างั้น ครับเจ้าภาพหน้าเชิงบันไดครับเพื่อมอบสาธารณกุศล
มอบมอบ
อันคนเราเกิดมาในล่าโลก นับว่าโชคดีเท่าภูเขาขุน เพราะบุญเก่าทำไว้ได้เป็นทุน บุญจึงหนุนให้กำเนิดเกิดเป็นคน ทั้งหญิงชายหลายหลากมากประเภท ควรยึดเหตุนี้เห็นเป็นกุศล อย่าประมาทมีสติจงติตน ถ้าหมดผลบุญเก่าจะเศร้าใจ เร่งดำริเร่ง เสริมเติมเห็นชอบ คิดประกอบกรรมดีนี้ข้อใหญ่ การงานชอบรอบคอบคิดพินิจไป สะสมไว้ให้เป็นจิตนิจนิรันดร์ ญาติบริจาคทรัพย์เป็นบุญกิริยาประเภทหนึ่ง มีความเชื่อว่า บุญเป็นที่พึ่งถึงชาติหน้า บุญนำพาเป็น